เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาทำ quest รับสัตว์เลี้ยงที่เป็นมังกรเอามาเลี้ยงกันนะครับ โดย quest นี้มีชื่อว่า quest ปีกเล็ก โดยเมื่อเพื่อนๆทำ quest เสร็จแล้ว เราจะได้รับขลุ่ยที่เอาไว้ใช้เรียกมังกรออกมานั่นเอง แต่ก่อนที่จะเริ่ม quest กัน เพื่อนๆต้องเตรียมของทั้ง 4 อย่างนี้เอาไว้ด้วยนะครับ โดยเริ่มต้น quest ให้เราไปคุยกับคูเปอร์ที่อยู่ใกล้ๆกับร้านขายของชนชั้นสูง ภายในหมู่บ้านปราสาทกีรัน เลือก quest ปีกเล็ก จากนั้นให้เราเดินทางไปที่หมู่บ้านนักล่า บริเวณ Gatekeeper ให้คุยกับผู้รอบรู้โครโนส จากนั้นเลือกหัวข้อแรก เราจะได้รับ item quest รายงานส่วนผสมหิน fairy จากนั้นให้เราเดินทางไปที่ที่ลุ่มคูมาแล้วกำจัด monster INPQO ที่เป็นกบ เพื่อรวบรวมหนังแผ่นหลังของ INPQO จำนวน 10 ชิ้น เมื่อได้ครบแล้วให้เรากลับมาที่หมู่บ้านปราสาทดีออน แล้วมาคุยกับมาเรียที่อยู่ภายในร้านขายของเบตเตเลต ในขั้นตอนนี้จะต้องใช้แร่ที่เราได้เตรียมเอาไว้ด้วยนะครับ แล้วเราจะได้รับหิน fairy จากนั้นให้มาคุยกับทหารยามไบลอนที่ประตูทางเหนือของหมู่บ้านนักล่า เมื่อคุยเสร็จแล้วให้เพื่อนๆใช้ warp จาก Gatekeeper warp ไปบริเวณหุบเขา fairy ฝั่งทิศเหนือ เดินเข้ามาภายในหุบเขา fairy บริเวณน้ำตก จะเจอกับ ABC Fairy มีมิวแล้วคุยกับนาง นางจะสุ่มให้ไปช่วยมังกร1ใน 5 ตัวดังนี้ ตัวแรกมังกรทมิฬคาลิบานจะอยู่ตรงยอดเขาทางทิศตะวันตกของหมู่บ้านปราสาทโอเลน มังกรตัวที่ 2 มังกรทมิฬเอ็กซาลิออนอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของหมู่บ้านปราสาทโอเลน มังกรตัวที่ 3 มังกรบินซูเซตอยู่บนภูเขาบริเวณทางมรณะ มังกรตัวที่ 4 มังกรบินชามไฮอยู่บนภูเขาบริเวณทางมรณะใกล้ๆกับค่ายของกลุ่มต่อต้าน และมังกรตัวสุดท้าย มังกรทมิฬสวอปอยู่บริเวณแม่น้ำด้านใต้ของฐานหน้าทีมัก เมื่อเราคุย quest กับมังกรแล้ว เขาจะให้เรารวบรวมไข่ของมังกรจำนวน 20 ใบกลับมาให้กับมังกรตัวที่เรารับ quest ด้วยนะครับ ถ้าเรารับ quest กับมังกรทมิฬคาลิบาน ให้เรามายังบริเวณทางมรณะ แล้วทำการกำจัดตัวกินศพพันทาง เพื่อรวบรวมไข่จำนวน 20 ชิ้นนำกลับไปให้กับมังกรทมิฬคาลิบาน ถ้าเรารับ quest กับมังกรทมิฬเอ็กซาลิออน ให้เรากำจัดนักรบเลโตลิซัสแมนที่อยู่บริเวณด้านบนของทุ่งสัตว์เลื้อยคลาน เพื่อเก็บไข่จำนวน 20 ใบ เมื่อครบแล้วให้นำกลับมาส่งให้กับมังกรทมิฬเอ็กซาลิออน ถ้าเรารับ quest กับมังกรบินซูเซตให้เรามากำจัดหมอผีเบคาออกที่อยู่บริเวณแหล่งที่ซ่อนของเบคา เพื่อรวบรวมไข่จำนวน 20 ชิ้นนำกลับมาให้กับมังกรบินซูเซต ถ้าเรารับ quest กับมังกรบินชามไฮให้เราไปกำจัดอสูรล่าศพได้ที่แดนประหาร แล้วรวบรวมไข่จำนวน 20 ใบนำกลับมาให้กับมังกรบินชามไฮ และถ้าเพื่อนๆรับ quest กับมังกรทมิฬสโวกให้เพื่อนๆกำจัดแมงมุมหนองน้ำที่อยู่บริเวณที่ลุ่มคูมาแล้วรวบรวมไข่จำนวน 20 ใบนำกลับไปให้กับมังกรทมิฬสโวก เมื่อเพื่อนๆส่ง quest กับมังกรที่เพื่อนๆได้รับ quest มาแล้ว ให้เพื่อนๆไปคุยกับแฟรี่มีมิวเพื่อรับคุยมังกรที่ใช้เรียกมังกรออกมา โดยเขาจะสุ่มมังกร1ใน 3 ชนิด โดยจะมีมังกรวายุ มังกรเวหา และมังกรสนธยา แต่ละตัวก็จะมีความสามารถแตกต่างกันไป เท่านี้เพื่อนๆก็จะสามารถได้รับมังกรเอามาใช้งานกันได้แล้วนะครับ สำหรับใครที่ต้องการข้อมูลเพิ่มเติม สามารถดูเพิ่มเติมได้ที่ YouTube Channel Lineage2 Asia ได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ